สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายๆนะคะ วันนี้ 28 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ คือสินค้ากันเรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วง 2 ชิ้นค่ะ ชิ้นแรกนะคะ เป็นผานทำรุ่นใหม่จากค่ายNASAค่ะ ตัวนี้เตรียมจะส่งที่บางระกำนะคะ ส่วนอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ตัวนี้เป็นล้อพายนะคะสำหรับคูโบต้า L4018 ค่ะ ปลายทางที่บางมูลนากจังหวัดพิจิตรนะคะ ทั้ง 2 ชิ้นสั่งซื้อออนไลน์ทั้งคู่เลย ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณลูกค้าเมืองพิจิตรและเมืองพิษณุโลกมากๆนะคะ ที่ไว้วางใจสั่งจองสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์นะ ท่านใดที่มองหากันอยู่นะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่และมือสองสอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ หน้าร้านอยู่กำแพงเพชรมีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถโอนจองสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ขอบพระคุณค่ะ